ยาย
อ่า เดี๋ยวก่อนไปประชุมมาก่อน
เอ่อ มันมีที่มาแล้วแต่ว่าที่ไปจะไปที่ไหนนะ
เนี่ย ต้องจอดรถวันนี้
คะ
ต้องรถมาจอดด้านนู้นมันจะได้แดดเปรี้ยงเลย
เออเออไม่เป็นไรเราตะเข้ก็ได้แต่คะ
มาดาม ที่มามันรู้อยู่แล้วแหละแต่ที่ไปนะ
ก็คือ ไม่รู้เพิ่นว่าเพิ่นดูในไลฟ์สดหรือดูในไหนก็ไม่รู้เห็นอันนี้เพิ่นก็เลยอยากอยากบอก
ช่องค่อยนั่นแหละ เออ
เออนั่นแหละเพิ่นก็
อืม
มีใครขายช่วยเจ้าปลาน่ะ
โอ้โห
จ้าจ้า
ความดีใส่ตัวอีกแล
เพิ่นก็เลย เพิ่นก็เลยบอ
<laughs> ความ
้วโอ
กว่า
ดีใส่
เอาหมดเลยนะ
้
ตัว
ป๋า
ย
ความดีใส่ตัว
เอาแค่นี้พออย่าต่ออย่างอื่น
<laughs>
เพิ่นก็เลยอยากกินอยากได้
เอาอีหลีกลางคืนมาผมชอบขายให้ยาย
มีคนมีมี
ก็เลย
เอฟ ซี ติดต่อมา
ใช่เพิ่งคุยจบเมื่อกี้นี้ติดต่อกันตั้งแต่เมื่อวาน
โอ้
ติดต่อกันตั้งแต่เมื่อวานเพิ่งเพิ่งได้เฟซกันได้ไลน์กันแล้วเพิ่งคุยกันได้
เขาสั่งเยอะไหม
ก็เขาบอกว่าเอาขั้นแรกเอาห้าสิบถุงก่อน
มีเท่าไหร่เอาหมด โอ้โห
เอาเอาห้าสิบชิ้น
ห้าสิบ
ห้าสิบ
เนี่ย
ถุง
ถุงเพราะว่ามันเป็นถุง
ถุงนึงมันมีกี่แผ่กี่แผ่นนะกี่วงอะ
สี่แผ่น
นี่สี่แผ่นอย่างเงี้ย
อ๋อถุงสี่แผ่น
อ๋อสามสาม
อ่า
สี่
สี่อ่าอ่านี่
สี่
โอ้
สี่
สี่
เข้าไปอยู่ใกล้ๆกันหลายคนไปเร็วๆ
แผ่น
นั่น
ไป
เฮ้อเฮ้อ
น่ะจะ
ออกจอ
ไม่
จะจะเอา
ขยับไป
จะเอาไปใส่เข้ากล้องเขาอีกแล้วเห็นไหม
<laughs> ไม่ต้องทำปกยาก
นี่แหละก็เลย
โอ้โห
<laughs>
ก็เลยว่าจะเอาออกมาผึ่งแดดให้มันแห้งๆแล้วค่อยแพ็คถุง
แม่ค้าเอาไอติมมาแลกกันไหมกับไอปลาแห้งนี่
แล้วค่อยแพ็คแล้วก็ใส่ห่อกันกระแทกอะไรมันเรียบร้อยไม่ให้กลิ่นให้อะไรออก
มาเจ้ยมาขยับมา
อ๋อมันต้องซีน
เอ
ตอนนี้พี่
ใช่
อ
ก็เลยเอามาผึ่งแดดไว้ก่อน
เอาผึ่งแดดไว้ก่อน
พึ่งแดดอยู่แถวนู่นนะกกตูมออกไปทางคำชะอีนะยาย
อ๋อ ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
ตกลงเรียบร้อยแล้ว
ห้าสิบชุด
โอนเรียบร้อยเหรอ โอนยัง
ยังไม่ได้โอนแต่
อ่า
เฮ้ย
เพิ่นให้
เพื่อนกำลังจัดการให้อยู่
น้องชายเพิ่นโอน แต่เราก็
โอ
อืม
เช็ค้สินค้าเราก่อนว่ามีกี่ถุง
โอ
แล้ว
อืม
้ย
ค่อยแจ้งไปบอกน้องชายเพิ่นให้เพิ่นโอนมาให้
อย่าเพิ่งร้อง
อืมก็ดีใจเลย
โมเมนต์ห่อน
โอ้เดี๋ยวนี้กิจการดีโกอินเตอร์นี่สงสัยมีของดีใช่ไหม
ดีใจน้ำตาจะไหล
ก็ไปขอองค์ปู่แล้ววันนั้นไปร้องไห้เลยแหละ
อ้าว
อืมมาประดามาประดามา
ขนาดนั้นเลย
ก็ขนาดนั้นแหละ ก็มัน
ชีวิตมันรันทด
เต็มเต็มเลยตอนนี้
ก็มัน หายไม่ออกแล้วลุงพลก็ไปนู่นไปนี่แล้วเอาเงินที่ไหนค่ะเติมน้ำมันรถล่ะทีเนี้ย
อ้าว โทษลุงอีกแล้วงานนี้ลุงพล
อ้าว
ผิดอีกแล้วนะลุงโอ้
เอา
คลิปนี้ไม่ตัดนะคลิปนี้ไม่ตัด
ก็เนาะ เออไม่ตัดก็ไม่เป็นไรก็พูดเรื่องจริง
เต็ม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 
อันนี้พูดกับปู
เอาพูดกับปู
ไม่ได้พูดกับ เอฟ ซี พูดกับปูอันนี้น่ะ
อ๋อ
อืม
ปู ปลาก็ขายไม่ได้ ต้นไม้แย่ๆก็ขายไม่ได้
อืม ต้นแย่
เออ ต้นแย่ๆก็ขายไม่ได้ ต้องเดินทางไปทำบุญกับลุง
อืม
ไปโน่นนี่นั่นกับลุงตลอด แล้วจะเอาเงินที่ไหนค่าโรงแรมจะเอาเงินที่ไหน
โอ้ย
ๆอืม
กินอยู่
หัวโตไผ่โตมันได้บัดนี้นะ
อันนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีนะที่จริงเดี๋ยวจะออกเดี๋ยวขอขอแก้ตัวขอแก้ข่าวแทนลุงหน่อยนะ
เดี๋ยวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะนี่นะ อืม
ลุงไม่เคยบังคับใครเลย
ไม่ได้บังคับนะ
ไม่ได้บังคับ
นะ ลุงบอกว่าใครไปได้ก็ไป
ใครไปไม่ได้ก็ไปเอ้ย
ใครที่ ก็ใครไปไม่ได้ก็อยู่เฝ้านาช่วยกันที่นาช่วยกันดูแลอันนี้แก้ให้แล้วนะลุง
ไม่ใช่ เฝ้านา อืมต้องแก้แล้ว
ไม่งั้นเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจผิดนะ
ก็ไม่ได้โทษลุง
แก้ผ้าเอาหน้ารอดแล้วอ่ะ
ก็ไม่ได้โทษลุงก็ว่าตัวเอง
ก็ไม่ได้โทษแหละไม่ได้โทษแต่แบบว่ากลัวว่า เอฟ ซี จะบอกเฮ้ยอะไรประมาณนั้นนะ
ไม่ก็พูดกับปูนู่น
อืม พูดกับปู
เนี่ย
ไม่ได้พูดกับปู
ปูนะโอ
ปัง้ปากเลยปู
พูดปู
นะ
ไม่ได้พูดกับ
ลุงพลเลย
ไม่ได้พูดกับลุงพูดกับปู
อืม
ไปขอพร่ปู่
และในนี้มันมีกี่
ขอพรปู่
แล้ว
ไปขอปู
กี่นั่นเนี่ยหมดเลยไหมเนี่ย
แล้วก็ได้ขายจริงๆ
อ่าก็ไม่รู้ว่ามีกี่เท่าไหร่ก็เลยว่า
นี่นะคะเอฟ ซี
จะมีกี่
จะมา
ท่านใดสนใจนะ
อัน
พึง
คะพี่แอนนี่เหลือแค่นี้นะคะ
พวกค่าส่งนี่
ช่วยกันหน่อยนะ
ไปไปรัฐฟลอริดาเนี่ยค่าส่งไม่ใช่เป็นหมื่นผมบอก
ก็วันนั้นไปส่งกับเมฆน่ะค่าส่งแปดพัน
เจ็ดหกพัน
โห
โอ้โห
ค่าปลาเท่าไหร่บ่ดิ
ห้าพัน
โอ้โห
เอา แพงกว่า
ส่งไปอ่า
ผมว่านั่งเครื่องมากินดีกว่าไหม
แปดพัน
ส่งไปไอ้อะไรนะที่คุณยูโรอยู่น่ะประเทศคุณยูโรอยู่น่ะ
อ๋อ
เยอรมัน อังกฤษ
เยอรมันน่ะ
อังกฤษอังกฤษ
โอ้
อยู่เราอยู่ไหนก็ไม่รู้
ไอ
เอายูโรอยู่ประเทศไหนคอมเมนต์มาหน่อยนะ
คุณยูโร
<laughs> พวกเราสวจำกันไม่ได้แล้วล่ะนี่บางคนก็ปวดเอวคนปวดหลัง
ปลาสิบสองถุง ค่าส่ง
อ่ะเอา
ค่าส่งสองพัน
ค่าส่งสองพัน
อืม
จริงๆแล้ว เอฟ ซี เขามีเมตตาเข้าใจดีเขาอยากช่วยเหลือ
ใช่
อืม
เขาซื้อที่ไหนก็ได้
เขาอยากอุดหนุน
ซื้อกินที่ไหนก็ได้มีทั่ว
ก็ได้ก็ได้
อืม
โลก
นั่นแหละ
เขารู้
นั่นแหละแต่ว่า
เออคาริ
ตน
แต่ว่าเขาสงสาร
โตน คาริโตนปู่ก็
รู้ตน
เขาเขาเขาเอ่ออยากจะสนับสนุนยูทูบเบอร์สายลุงพล
อืม ใช่
แต่เดี๋ยวพี่ไอ้นี่ก็ได้ย้ายออกจากช่องลุงพลแล้วเขาก็จะไปสนับสนุน
เออก็เออก็ไม่เป็นไร เนาะปู่ก็คงจะให้รวยรวยพันล้านนั่นแหละถึงให้ไป
เออ
เนาะ เออ
โอ
นั่นแหละ
้
ถ้าปู่น่ะไม่ให้รวยพันล้านปู่ไม่ให้หนีไปไหนหรอก
โอ้โห
โอ้เอาพันเลยบอก
อืม
คิดว่าปู่คงจะไม่ให้
เออเอาสัก
เพราะเมื่อไหร่
นะ
ล้านก่อน
ที่เราได้ปุ๊บเราจะหนี
ล้านหนึ่งก็พอละมั้ง
ปู่ก็จะไม่ให้
ฮะ
ยายขอล้านหนึ่ง
งั้นปู่บอกก็อยู่แบบนี้แหละ
เออ
ล้านหนึ่งก็พอแล้ว
ก็ได้อยู่กับลุงใช่ไหม
ไม่พอ
เออ
ไม่พอนะ
เอาพันล้านเลยเหรอ
ปู่ต้องเอาพันล้านเลยนะปู่นะ
ถ้าเจ้าได้พันล้านค่อยขอล้านหนึ่งก็พอ
ไปเอาตังค์มัดมัดแล้วก็ไปพันล้านตรงไหนก็ได้ล้านที่นั่นนะ
อ่าสรุปสรุปว่า
ก็เอามาตากแห้ง
มาตากแห้ง
ให้แห้งๆเพราะว่า
ให้แห้ง
แห้งส่ง
เอ่อช่วงแดดได้
ๆใช่
ส่งส่งเอ่อ
รัฐฟลอริดา
เอ่อ ยูเอส เอ
อิสราเอลเฮ้ย
อืม
ยู เอส เอ
หรือว่าอิสราเอล
น่า
ยู เอส เอ
หรือว่าส่งปาเลสไตน์บ่
นี่แหละ
บอ <laughs> ยังยัง
ส่งไปทางป่าตายจะเอา
อย่า อย่าพึ่งอย่าพึ่งตรงนั้น
อย่าพึ่งเหรอ
<laughs>
ผมว่าน่าจะมีเงื่อนงำอยู่นะส่งไปอเมริกาแล้วก็ส่งต่ออีกเลยใหญ่ เป็นการแสดงทั้งทั้งหมดเท่าไหร่กี่ชุด
ยังไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้รู้
ยังยังไม่เอ่อบรรจุ
จะพอไหมล่ะนี่
เหมือนกัน ไม่พอก็มีเท่าไหร่ก็ขายไปให้หมด
เอาเอาแค่นั้น
เมื่อไหร่จะพอ
ไม่พอ
นะ เอฟ ซี ยายฮันนี่บอกว่าขออ่า อะไรนะเขาเรียกว่าลานีด้วยนะครับขอลานีเมื่อก่อนมันจะมี
อืม
อะไรล่ะนี่คืออะไร
ลานีอะไรนะศิลานีนะตอนนี้อยากได้แฟนเป็นฝรั่งมากๆเลยครับติดต่อยายฮันนี่นะ
อืม ศิลานี อยากได้ศิลานี
หมากฝรั่งก็อยากได้หมากฝรั่ง
บอก
อ๋อ
จะได้มักซิดา
ว่า
มักฝรั่งอ่านว่าอะไร
มักซิดา
ประกาศตั้งนานนานแล้วยังไม่ได้สักที
เออยังไม่ได้เลยเหรอ
การหามักซิดา
เออประกาศหามักซิดาตอนนี้มีแต่บักเขียบอ่ะ หน้านี้เป็นหน้าบักเขียบ
เห็นไหมน่ะ
นี่เห็นไหมนี่เขาตากแล้วนี่ทุกท่าน
ใช่
ของดีของดีต้องทำอย่างนี้แผ่นนี้นะครับแผ่นนี้
ต้องพยายามให้แห้งที่สุดค่ะ เพราะว่าเวลาเวลาที่ซีเนี่ย
ใช่
มันจะไม่มีลา
การเดินทางก็อยู่ประมาณอาทิตย์
ไม่มี อาทิตย์หนึ่งยายให้นี่สบายเลย
อันนี้ก็นะคะจะมานะคะยายฮันนี่ก็ได้นะคะ ดีใจกับเพื่อนเราด้วยนะคะ ที่จะได้ขายของนะคะ ไปต่างประเทศนะคะ ของ เยอะมากเลยนะคะ ปลาเนาะปลาแห้งของ แม่ฮันนี่นะคะ ก็จะได้ส่งไป ยู เอส เอ นะคะเราเราก็ดีใจเนาะ ดีใจกับแม่ฮันนี่ด้วยนะคะ ที่ได้ขายปลาโอ้ยราคาปลากับราคาส่งนี้นะคะเนาะ เขาบอกว่าซื้อมาซื้อกินที่นี่เนาะเพราะว่าแพงมากเลยนะคะ แพงมากเนาะเพราะว่าปลา ค่าส่งนะคะ มันแพงเนาะเพราะว่ามันไกลไกล จากต่างประเทศนะคะเนาะ อ่ะมาตรงนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วเอาแม่ดา เอาอีกแล้วนี่นะคะ คนสวนของเรานะคะ ไม่ใช่คนอื่นคนไกล ดูยังไงก็นะคะทำงานเหมือนเดิม ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ เมื่อกี้นี้พี่ แม่ฮันนี่นะคะได้นะคะ ได้แล้วออเดอร์ส่งปลา มาดู มาดู คนสวนต่อนะคะ เอฟ ซี คนสวนก็จะเสียหญ้าดูแล เสียหญ้าไป ดูแลสวนดูแลสวนต่อ นี่นะคะ ดูแลไปก็สวยเนาะ บุญถิ่นก็มาถอนแถวแถวนี้แหละเนาะแต่ก็บางทีก็ไม่ได้ใช้เสียมนะคะ เพราะว่าเราจะถอนแต่ต้นที่โตๆเนาะต้น นี่นะคะ สวยสวย ต้นโตๆสวยๆนะคะ ดูแลสวนหย่อมต่อไปนะคะ เพราะว่าหน้านี้จะเป็นนะคะปลายฝนต้นหนาวแล้ว เดี๋ยวดอกไม้ก็จะออกดอกแล้วก็จะได้รดน้ำแล้วนะคะ จะได้รดน้ำใส่ปุ๋ย เพราะว่าปุ๋ยป้าแตนซื้อมาให้แล้วนะคะ ใส่ไปแล้ว ตอนนี้ฝนหมดแล้วนะคะ เราก็ต้องได้ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยแล้วก็จะออกดอกงามแล้วนะคะ ดอกกุหลาบ ตอนนี้ก็ตัดแต่งกิ่งแล้ว เดี๋ยวก็คงจะออกดอกโตๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะค่ะ อย่าลืมนะคะ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทมนโอมนะคะ ของทุกอย่างทุกแบรนด์นะคะ ของ ไม่ว่าจะเป็นครีมบำรุงผิวหน้าเป็นเซรั่มนะคะ เจลล้างหน้า เจลอาบน้ำซีบัคทอดผัดเบต้าคูแคนนะคะ แล้วก็เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ เสื้อลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ขอบคุณมากๆค่ะ เจ็ดเก้าสอง ศูนย์เก้าสอง เจ็ดเก้าสี่ เจ็ดห้าสองหก ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ